สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ถ้าพูดถึงการทำการเกษตรนะคะทำอย่างไรให้ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงเนี่ยส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ การวางแนวทาง การวางแผนการผลิตที่เหมาะสมให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่นะคะเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตค่ะแล้วก็คุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุด
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมีแนวทางในการทำการเกษตรที่ประสบความสำเร็จมาฝากคุณผู้ชม ติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมีการรวมตัวของสมาชิกแปลงใหญ่ สมาชิกเคยทำนาและไร่มันสำปะหลังเป็นอาชีพหลัก และเลี้ยงปลาในกระชังเป็นอาชีพเสริม แต่เนื่องจากสภาวะฝนแล้ง ผลผลิตตกต่ำ ราคาไม่แน่นอน จึงได้หันมาเลี้ยงปลาในกระชังเป็นอาชีพหลัก เริ่มต้นจากสมาชิก 4 รายที่ตำบลภูดิน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ และมีเพียง 8 กระชังเท่านั้น เลี้ยงแบบต่างคนต่างเลี้ยง ติดต่อหาพันธุ์ปลา อาหารเลี้ยงปลา และหาตลาดจัดจำหน่ายเอง จากนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรนำการเกษตรแบบแปลงใหญ่เข้ามาให้เกษตรกร มีการรวมกลุ่มการผลิตและจำหน่าย อบรมในเรื่องของการลดต้นทุน และมีหน่วยงานภาคีต่างๆ ได้เข้ามาดูแล เช่น สำนักงานประมงจังหวัดกาฬสินธุ์จัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกาฬสินธุ์
กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ปลานิลเนี่ยจะเลี้ยงปลานิลอยู่ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวนะฮะอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวเนี่ยเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นการที่จะมาเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณนี้จะต้องอยู่ภายใต้ระเบียบของสัตว์น้ำควบคุมกรมประมงก็จะมา ดูจุดในการเลี้ยงว่าไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับของ อ่างเก็บน้ำเราเนี่ยเนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำมีการใช้ประโยชน์หลายๆฝ่ายนะครับในส่วนนี้เราก็จะมาดูแลในเรื่องของว่าไม่ทำ สัตว์น้ำต่างๆเนี่ยก็จะมีคุณภาพดีต่อการเลี้ยง แม้กระทั่งสัตว์น้ำที่มาอยู่เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้มาตรฐานของสินค้าสัตว์น้ำนะฮะต้องมีการเลี้ยงอย่าง เป็นสัตว์น้ำที่ปลอดจากสารเคมีนะครับไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะแล้วก็มีการจัดการดูแลต่างๆให้มันอยู่ในมาตรฐานอันนี้เป็นหน้าที่ของกรมประมงที่จะต้องมาจัดการดูแลตรงส่วนนี้ครับสัตว์น้ำเหล่านั้นจะต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ปลอดจากสารเคมีหรือว่ายาปฏิชีวนะนะครับแล้วก็ไม่เป็นโรค แล้วอีกอย่างหนึ่งสัตว์น้ำของเรานี้นะฮะรับรองได้เลยว่าพื้นที่ของเกษตรกรเราซึ่งเป็นแปลงใหญ่เนี่ยได้มาตรฐาน GAP ทุกรายครับ
มีจำนวน สมาชิกอยู่ประมาณ 250 กว่ารายครับเกือบหมื่นกระชัง เมื่อเรามารวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วนะครับ เราก็ ดูแลบริหารจัดการด้วยการจัดอบรมนะครับ เรื่อง การเลี้ยงปลานิลแล้วก็เรื่องโรคและการสุขาภิบาลปลานิลนะครับ ก็การดูแลปลานิลไม่ยากครับ ก็ให้อาหารเขา3 เวลานะครับ เช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยนะครับ โดยคำนวณปริมาณน้ำหนักปลาแล้วก็ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักปลาครับ การเลี้ยงปลากระชังในเขื่อนค่อนข้างดี ข้อดีที่สุดเลยก็คือระดับน้ำค่อนข้างแน่นอนครับ คือเขื่อนเขาจะ มีน้ำไว้ให้เราเลี้ยงอยู่ทั้งปีครับตลาดของเรานี่ ยังเป็น ส่วนใหญ่คือตลาดสดทั้งหมดเลยนะครับเกือบ 100% เลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นของ ห้างเป็น modern trade นะครับ ปีหนึ่งเป็นล้านกิโลนะครับที่นี่ผลิตตอนนี้ที่เราจัดอบรมให้สมาชิกแปลงใหญ่ไปแล้วก็มี ไส้อั่วปลานิลนะครับแล้วก็มีปลาตากแห้งมีปลาร้าคั่วแห้งนะครับคือเรารวมตัวกันนี้เราสามารถหนึ่งละกำหนดราคาขายได้นะครับมีการวางแผนผลิตที่ชัดเจนทำให้ ปลานี่ ไม่เกิดภาวะล้นตลาดครับ
จากความสำเร็จในการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ปลานิลในกระชังปี 2561 จึงเป็นที่มาของการรวมกลุ่มกัน จัดตั้งเป็นสหกรณ์ผู้เลี้ยงปลานิลในกระชังเขื่อนลำปาวจำกัด ผลผลิตปลานิลมีคุณภาพมาตรฐาน สร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ปลานิลในกระชังแห่งนี้
คุณผู้ชมคะส่วนในช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะแนวทางในการทำเกษตรกรรมพร้อมกับการใช้ดินอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องเหมาะสมซึ่งแน่นอนนะคะส่งผลให้ผลผลิตที่ได้นั้นมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ